เอาแล้วนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆน้องๆที่เคารพนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนสาย น้ำมันเบรกนะครับ ก็ ผม กำลังจะถอดสายตัวเดิมออกนะครับเนี่ยครับ เนี่ย ผมว่าผมจะ เปลี่ยนจานเบรกใหม่อยู่นะครับ ก็ผมไปที่ร้านแล้วนะครับ แต่ ของมันของมันหมดนะครับ ก็เลยไม่ได้ซื้อมานะครับ ก็ ที่แรกผมเตรียมเงินไปแล้วนะครับ ก็ ของหมดเลยไม่ได้ซื้อมานะครับ ก็ รอโอกาสหน้านะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทำการ ถอดสายตัวเดิมออกก่อนนะครับ ก็ ไปชมตอนถอดเสร็จนะครับ เอาละครับ ก็ตอนนี้ใส่ สายน้ำมันเบรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มันใส่ยุ่งยากนิดหน่อยนะครับ ก็คือ มันต้องถอดน็อตถอดอะไรอีกนะครับ บางแต่ก็ต้องถอดนะครับ เพราะต้อง ผมต้องไปตัด หนวดกุ้งที่มัดไว้นะครับ โช้คผมก็อยากจะเปลี่ยนอยู่นะครับ ก็คือตอนนี้ก็เก็บเงินอยู่นะครับ ส่วนเวฟร้อยสิบนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นล้อสีม่วงนะครับ ก็ล้อสีดำนะครับ ตอนนั้นผมไปลอกเป็นสีเลดนะครับ ผมก็เสียดายอยู่นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมทำอะไรลงไปนะครับ ก็เสียเงินเปล่าๆนะครับ ก็ ส่วน ฝานะครับ ฝาครอบข้างนะครับของ Rc นะครับ มันเป็นตุ่มๆนะครับ ผมว่ามันเป็นเพราะ เอ่อน้ำยาลอกสีแบบสเปรย์นะครับ ที่ผมซื้อมา เวลาพ่นไปแล้วมันสีที่พ่นรวมกันอยู่นะ มันก็ลอก แล้วมันก็เละเลยนะครับ ผมทำตอนนั้นโอ้โห มันโอ้โห จะพูดยังไงดีนะครับ มันโคตรเละเลยนะครับ แล้วผมก็ตากให้มันแห้งนะครับ แล้วก็ขัดขัดขัดนะครับ แล้วก็พ่นสีใหม่ แล้วมันก็เป็นตุ่มๆขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะได้ขัดขัดแล้วก็พ่นสีใหม่อีกอยู่นะครับ ก็ สายเบรกตัวนี้นะครับ ก็ซื้อมาหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าบาทนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือ น้ำมันเบรกก็หมดนะครับ เบรกมันเบรกไม่อยู่นะครับ ส่วนน้ำมันเบรกมันก็ ลงไปไม่เต็มสายนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะไปซื้อน้ำมันเบรกอยู่นะครับ เพื่อมาใส่นะครับ ให้มันลงไปเต็มสายนะครับ ก่อนจะจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับผม